อืมเอาไปเออไปขุดอดีตว่าโอ้โหแม่งเคยปล่อยเงินกู้ไอ้ชิบหายในตอนนี้นะ
เออขุดผมไม่ได้นะขุดอันตราย ยิ่งหนีคดีมาจากสุพรรณอีก
อืม
หลายเรื่อง
ขโมยขโมยเงินวัดอะไรอ่ะ
เงินคนแม่ดิ แม่แจ้งอะไรแจ้งจับมาดิ
เยอะ
ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกพี่โจด่านช้างตายหาไปนี่คือลำบากเลย
คือไอ้โจ
พี่โจเลยต้องมาปล่อยเงินกู้อยู่พัทยา
ไอ้โจแม่งไอ้ทิ้งกันเฉยทีแรกก็บอกว่าเฮ้ยไปทิ้งกันนะเว้ยยาเนี่ยบอกว่าขายยาด้วยกันทั้งคู่กันอยู่ ทำงี้
มันมีหลักฐานแล้วนะเฮ้ย
หลักฐานก็มีก็มีไปดิกลัวอะไรล่ะเพราะเราพูดความจริง พอเราเลิกแล้วเราค่อยเสพ ม้ามันขมดูดนมดีกว่าม้ามันขมดูดนมดีกว่าม้ามันขมดูดนมดีกว่า
อืมถูกต้องครับนั่นอะไรน้ำลำไยเหรอ
ไอเนี่ยนะน้ำ น้ำที่ประสบกับความสุข
ว้าว
แล้วมันจะไปต่อยอดได้เยอะเลยเนี่ย
อืม
น้ำตัวเนี้ย
อืมอืม
ถ้าเราถ้าชิมแล้วถ้าชิมแล้วแต่ต้องไปต่อยอด
อืม
อย่างน้อยก็มีความสุขที่ความสุขที่เราดื่มแล้วนะเดี๋ยวมีความสุขอีก
อืม อืมไอ้ที่เขาบอกว่าได้ลูกได้เมียก็เพราะน้ำนี่ใช่ไหม
ครับไม่เสพก็ขาย
อ๋อ